นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีในโลก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักผมชันชัยคุมพสุข คณะศิษย์อาจารย์ยอดขอรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของอาจารย์ภราดรศักดา มาเล่าสู่คนฟังอีก ชื่อเรื่องว่าอาถรรพ์ป่าสาด ผมใช้ชีวิตท่องเที่ยวทางภาคเหนือมาตั้งแต่สมัยหนุ่ม เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว สัมผัสกับวิถีชีวิตและขนบประเพณี คนท้องถิ่นมามาก จนถึงบัดนี้ก็ ยังต้องสละเวลาเดินทางไปมา ไปหาประสบการณ์เพิ่มเติม ในดินแดนลี้ลับที่เป็นรอยต่อ ระหว่างเขตไทยกับรัฐฉานของไทยใหญ่ ก็คงอยู่คงยังเก็บซ่อนเอาไว้บางสิ่ง ที่โลกนั้นไม่รู้ไว้อีกมากมายเช่นกันวรมิตร วีรเศรษฐ์ นักเขียนรุ่นพี่ซึ่งใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับป่าดงดิบของดินแดนเหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันกล่าวได้ว่าเป็นผืนป่าสุดท้ายที่คนรุ่นเรานั้นจะได้เห็น ผมชมชอบที่เขานั้นเอาของจริงพวกนี้มาเขียน จึงพยายามเดินรอยตาม ผมยังจำได้ว่าเรื่องสุดท้ายในชีวิตการเขียนหนังสือของเขาเนี่ย ชื่อ อาณาจักรเหมยขาม สมัยนั้นผมเป็นบรรณาธิการผู้ช่วยหนังสือพิมพ์เพลินจิตรายสัปดาห์ เขาเขียนไว้ให้ผมตอนเดียวก็เดินทางกลับ ขึ้นไปถิ่นเก่าที่เชียงใหม่ จากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่ได้เจอเจอหน้าเขาอีกเลย ก็หายสาบสูญไปจากวงการนักเขียน นักอ่านรุ่นเก่ารู้จักกันดีในผลงานเรื่องห้องฟู่ กับเรื่องตะบึงไปกับกองโจรห่อ ที่ลงในหนังสือพิมพ์ปิยมิตรรายสัปดาห์สมัยนู้น สร้างความเกลียวกราวแก่วงการมาก คำว่าเหมยขาม นั่นก็หมายถึงดอกไม้หรือผู้หญิงงามในดินแดนอันหนาวเย็น แล้วก็เร้นลับ ทางชายแดนด้านเหนือ ดินแดนเหล่านี้ปัจจุบันในส่วนอยู่ในความยึดครองของขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่ ที่มีเจ้ายอดศึกน่ะเป็นหัวหน้า อีกส่วนหนึ่งอยู่ภายใต้การจัดการของพม่า นอกจากนั้นก็ยังมีชนกลุ่มน้อยเผ่า ต่างๆกระเจิดกระจาย กันอยู่ตามป่าดอยทั่วไป แม้โลกจะเปลี่ยนไปแต่การนับถือผีสางยังหลงเหลืออยู่ ชนเผ่าเหล่านี้พยายามรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ ประเพณีดั้งเดิมเอาไว้อย่างเหนียวแน่น เพื่อความดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ จะมีผิดเพี้ยนไปบ้างก็ เป็นส่วนน้อย สำหรับกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ เดิมทีเดียวเนี่ยมีหลายกลุ่มด้วยกัน เช่นกระบวนการหนุ่มศึกหาร ที่มีเจ้าน้อยซอยันตะเนี่ยเป็นหัวหน้า กลุ่มของเจ้ามูเฮงและกลุ่มของขุนสา แต่หลังจากกลุ่มหนุ่มศึกหารสลายตัวไป แล้วก็กลุ่มของเจ้ามูเฮงรวมกับกลุ่มขุนสาเป็นหนึ่งเดียว พม่าก็มุ่งทำลายกองกำลังส่วนนี้ จนในที่สุดก็มีการเจรจาสงบศึก แล้วก็พม่านั้นใช้แผนล่อหลอก กระทั่งสามารถนำตัวขุนสาไปไว้ในย่างกุ้ง ได้เป็นผลสำเร็จ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสลายกองกำลังผู้รักชาติส่วนใหญ่ได้ ก็มีแต่กำลังส่วนน้อย แล้วก็ มามอบตัวตามขุนสา ส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่เนี่ยจึงต้องมีผู้นำขึ้นมาใหม่ ก็ได้แก่เจ้ายอดศึก ผู้เคยทำงานอยู่กับ เจ้าโมเฮงนี่แหละ เท่าที่ทราบกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่นั้นมีถึง แปดหมื่น คนด้วยกัน ที่ยอมมอบตัวมีแค่ สามหมื่น คน เหลืออีก ห้าหมื่น ยังต้องต่อสู้อยู่กับเจ้ายอดศึก รัฐฉานนั้นเป็นอาณาจักรเก่าแก่ มีไทยใหญ่เป็นเจ้าของแผ่นดินสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือ ไทยเงี้ยวกับไทยเขิน ไทยเงี้ยวนั้นอยู่ทางซีกตะวันตก มีตองยีเป็นเมืองหลวง ส่วนไทยเขินนั้นอยู่ทางซีกตะวันออก มีเชียงตุงเป็นเมืองหลวง ที่รวมเป็นกองกำลัง ของเจ้ายอดศึกเนี่ยส่วนมากเป็นไทยเงี้ยว ฝั่งตะวันตก มีไทยเขินฝั่งตะวันออกเข้าร่วมบ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อย วัฒนธรรมประเพณีของทั้งสองฝั่งเนี่ยต่างกันไปบ้างตามภูมิศาสตร์ ผมพยายามจะเข้าไปศึกษาทั้งสองฝั่ง แต่ความเป็นป่าดงโดยเฉพาะ การที่เป็นเมืองปิดเนี่ยทำให้เข้าไปดูพื้นที่มันยาก จึงศึกษาไม่ได้อะไรที่เป็นรูปธรรมนัก อันที่จริงป่าศาสตร์หรือ เมืองศาสตร์ที่กำลังเล่าถึงนี้เคยเป็นของไทยมาก่อน เช่นเดียวกับเมืองหางที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคต แต่ไทยเรานั้นเสียให้แก่อังกฤษ สมัยรัชกาลที่สี่ พร้อมกับเมืองหาง และเมืองตามชายแดนรวมกันแล้วสิบสามเมือง เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วผมรู้จักกับนักฝิ่นคนหนึ่งนักค้าฝิ่น เขาท่อง อยู่ตามเมืองชายแดนนี่แหละสมัยนั้น ดอยอ่างขางยังรกเป็นที่หลบซ่อนของนักขนฝิ่นทั้งหลาย เรียกกันว่า ม่อนอ่างขาง ก็หมายถึงเนินดอยเล็กๆนักขนฝิ่นผู้นี้เล่าให้ผมฟังว่าป่าศาสตร์เนี่ยเป็นป่าดุ เขาแทบเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่นั่น เมื่อ เข้าไปแล้วหาทางออกไม่ได้ เป็นป่าที่มีอาถรรพ์ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ หากพลัดหลงเข้าไปแล้วก็มีทางเดียวเอาชีวิตทิ้งไว้ที่นั่นเลย ที่เขาออกมาได้ เนื่องจากชะตายังไม่ขาด โชคช่วยให้พบกับพรานป่าชาวไทยใหญ่ นำตัวออกมา ผมเคยอ่านบันทึกการรบของทหารไทย เมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ทางกองทัพภาคพายัพส่งทหารขึ้นไปยึดเชียงตุง เป็นหน้าฝนพอดี ป่าจึงชื้นแฉะ มีไข้มาลาเรียชุกชุมไปหมด ทหารไทยผ่านป่าศาสตร์เนี่ยหรือเมืองศาสตร์ที่ว่าเนี่ยต้องล้มตายไปเป็นจำนวนมากทีเดียว การเคลื่อนกำลังเป็นไปอย่างลำบาก ขาดเสบียงอาหาร ทหารเหล่านั้นน่ะต้องใช้หน่อไม้ป่าเนี่ยยังชีพเอาไว้ ป่าแห่งนี้คล้ายกับจะมีวิญญาณร้ายตามความเชื่อถือของคนชนเผ่าพื้นเมืองแฝงอยู่ มนุษย์ที่ผ่านเข้าไปจึงรอดกลับออกมายาก ถูกความดุร้ายของมันกลืนกินตลอดเวลา แท้ประกาศวุฒิสารผู้อำนวยการสร้างชื่อดังในอดีต เป็นอีกผู้หนึ่งที่มีโอกาสเดินทางผ่านป่าศาสตร์ ขณะนั้นก็ติดตามกองทัพขึ้นไปเชียงตุง นะในฐานะช่างภาพถ่ายภาพยนตร์ประจำกองทัพ เล่าว่าความกันดารและความเป็นป่าดงดิบที่แทบไม่มีมนุษย์ คนใดเนี่ยเหยียบย่างเข้าไป ทำให้ต้องเดินทางพร้อมกับกองทัพด้วยความยากลำบากกว่าจะถึงเชียงตุง ไม่มีถนน มีแต่ป่ารกแล้วก็ต้องบุกโคลน แล้วก็ลมลึกตลอดทางแต่ตอนนั้นเป็นหนุ่มแข็งแรงไม่กลัวอะไรจิตใจเข้มแข็งทั้งทรหด เลยรอดมาได้ มีชาวไทยใหญ่สูงอายุคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังด้วยความสยดสยองว่า เคยผจญพวกเสือสางในป่าศาสตร์ ถูกเล่นงานหนักทีเดียว แต่อาศัยที่มีคาถาอาคมเลยรอดพ้นความตายมาได้ แต่ก็มีอาการสะบักสะบอมเต็มที ผมขอสาปส่งไม่เอาอีกแล้ว ช่างเป็นป่าที่มีอาถรรพ์ร้ายเหลือเกิน หากผมไม่มีคาถาแก้ป่านี้ก็คงเป็นผีเฝ้าป่าที่นั่นแล้วล่ะ พรานป่าพวกนี้ยังเล่าถึงพวกผีป่าที่หลอกหลอน ทั้งในรูปแบบปรากฏการณ์ทั้งภาพที่ปรากฏให้เห็น ผมฟังแล้วก็คิดว่าเป็นโลกล้านปีไปนู่น ความจริงคงไม่ถึงขนาดนั้น เป็นธรรมดาจากคำเล่ามักตอกใส่ไข่สีเพิ่มเติมไปบ้าง เส้นทางจากแม่สายหรือท่าขี้เหล็กไปเชียงตุง คงจะไม่ใช่ทางนี้แล้ว สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีแต่ทางเดินในป่ายังไม่มีถนน แต่ถึงอย่างนั้นเส้นทางท่าขี้เหล็กและเชียงตุงเนี่ยขณะนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดี บางแห่งยังมีโคลนแล้วก็ความรกชัดระยะทางเพียงร้อยกว่ากิโลเมตรแต่ต้องใช้เวลาเดินทางเป็นวันๆแสดงว่ามีความกันดารแทบไม่แตกต่างกันเลย ไม่ได้ยินคนเอ่ยถึงป่าศาสตร์หรือเมืองศาสตร์อีกเข้าใจว่าคงจะอยู่ในเขตยึดครองของเจ้ายอดศึก เมื่อประมาณยี่สิบปีก่อน ผมเคยขึ้นไปบนดอย ดอยห่างกับเพื่อน ดอยแห่งนี้อยู่ในเขตรัฐฉาน ด้านหลังเมืองยอนของพวกหวาแดง นายทหารยศพันโทคนหนึ่ง ทราบว่าผมเป็นนักเขียนก็ชวนนอนค้างคืนด้วย ต้องการที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆของขบวนการให้ฟัง แต่ผมกับเพื่อนนอนค้างไม่ได้ เพราะว่ารับปากกับพวกทหารพรานที่เฝ้าด่าน ว่าจะทำธุระเสร็จแล้วจะกลับ ผมมองไปทางด้านหลังดอยหาง สภาพยังเป็นป่าทึบอยู่เลย คล้ายเมืองไทยเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย ดอยหางตั้งอยู่สุดตัวอำเภอฝาง เป็นพื้นดอยยาวเหยียดที่กลางกั้น เขตแดนระหว่างไทยกับรัฐฉาน วันที่ผมขึ้นไปนั้นกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ กับกลุ่มว้าแดงเนี่ยตั้งปืนใหญ่จังก้าเตรียมถล่มใส่กัน ผมกับเพื่อนจึงต้องรีบเดินทางกลับ ตอนนั้นน่ะผมกลัวว่าโดน ลูกกระสุนปืนใหญ่มากถึงว่าเรื่องอาถรรพ์ในป่าศาสตร์เสียอีก และนี่ก็คือเรื่องอาถรรพ์ป่าศาสตร์ ของอาจารย์ภราดรศักดาก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม และสามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ